หลีจบศาสนศาสตร์เกาหลี แต่โบสถ์สาพระกิตติคุณอ่ะเขาก็ยอมรับอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเขาก็เชื่อว่าพระกิตติคุณอ่ะ เป็นหนึ่งเดียวอยู่แล้ว แต่บางโบสถ์มันจะมีพระวิญญาณจะมี สภาที่จักอะไรเขาไม่ได้ยอมรับ มาฮอตคลายเครียด EP 19เราจะเดิน โจรกับ5แต้มนะครับ ออกไปทรงโจร อันนี้5แต้ม5แต้มแล้วออกมาเป็นย่อสั้น เดินมาสูง ในเข้าทรงมาตรฐาน โจรมาตรฐาน สามเรียง ตัดข้าง ตัดข้างก่อน ทำลายเกมก่อน มีแทรก แรก ไปเล่นกับเฮียตึงแพ้ เดินหลัง5แต้ม โจรนี่แหละแต่ว่าแพ้ จำสูตรไม่ได้ เดินจำล็อกไม่ได้3 2ต่อ2 1ต่อ0 1ต่อ0ออกเสมอ 1ต่อ1ตัว1ต่อ1ตัว ถ้าปล่อยให้กินเสมอไหม เสมอ ปล่อยให้กินก็เสมอไม่ทันอยู่แล้ว ก้าวเดียว เสมอนะครับ ขอบคุณที่รับชม